KQX สวัสดีครับคนเงียบจัง แต่คนอื่นดิ้น มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับดิ้นแล้วมันมีคอนเทนต์ไง เราก็รู้อยู่นะครับทำ อยู่เฉยๆมันก็ไม่มีคอนเทนต์ไง <coughs> อยู่เฉยๆเดี๋ยวไม่มีอะไรคุยกับ FC ใช่ไหม คุณรัศมีจริงต้นเดือนสิงหาคึกคักแน่ลานองค์ปู่ปุ๊บปุ๊บทนายผ่านทางโน้นก็แวะไปไหว้องค์ปู่ด้วยนะครับท่านทนายโอ้โหผมไม่กล้าเข้าไปหรอกนะ จะโดน สหบาทาใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเพราะผมไม่รู้จริงๆว่า ใครชอบผมหรือไม่ชอบเนี่ยผม ทำคดีพี่นรินทร์ นะ ลุงพลเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรกับผมนะครับแต่ว่า ตัวผมเองกับลุงพลเนี่ยไม่ได้คุยกันนานแล้วไม่ได้คุยกันนานปุ๊บเนี่ย ก็พิพากษาลงโทษปุ๊บเนี่ยโอ้โห มัน ผมก็คิดว่า คือ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ผม คาดไม่ถึง <laughs> คุณดีโอเวบเบอร์สวัสดีครับทนายท่านทนายติ๋วเยอรมันมากดเป็นกำลังใจให้ท่าน ขอบคุณครับคุณมาลัยสวัสดีครับ ไปช่วยขายปลาหมึกซะหัวร้านคุณน้อยๆผมจะบอกให้นะคุณน้อยๆเนี่ยนะ เงื่อนไขการที่จะไปขายปลาหมึกอะหนึ่งลุงพลแพ้คดีสองผมต้องเป็นทนายในคดีนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นทนายในคดีผมก็ไม่ต้องไปขายปลาหมึก คุณน้อยๆคุณก็นะไปดูเงื่อนไขที่ผมพูดมาดีๆก่อนนะครับคือดูใช้สมองกลั่นกรองสักนิดนึงนะไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะ นี่ผม คุยดีๆนะคุยแบบมีเหตุผลนะครับคุณต้องมีเหตุผลสิ่งที่ผมพูดคืออะไรบ้าง ไปดูแล้วก็คิดให้มัน ชัดเจนก่อนนะผมพูดชัดเจน นะ ตอนที่ผมบอกผมจะไปขายปลาหมึกมีเงื่อนไข2ประการคือ1ลุงพลแพ้คดี2ผมต้องเป็นทนายในคดี แต่ผมไม่ได้เป็นทนายในคดีผมก็ไม่ต้องไปขายปลาหมึกนะ คุณน้อยๆอะไรเมื่อกี้นะครับไปดูคลิปให้ดีๆก่อนนะก่อนจะมาด่าคนอื่นเขาเนี่ย นะครับผมคงไม่ต้องด่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับถ้าคุณฉลาดพอคุณก็ไม่น่าจะมาพูดอย่างนี้หรอกนะ แต่คุณแต่ทนายดูขวัญใจ FC จะรอดไหมครับ <laughs> คุณทานตะวัน เด็กๆแม่อุ้มเขย่าแรงไปหน่อยค่ะคุณ AO5S น้อยน้อยเหยียดเก่งนะเรานี่คุณทาน ธนวัน คุณกุลจิลา สวัสดีครับคุณแบ็ค ออฟเพียมคดีสารวัตรแจ๊ไปถึงไหนแล้ว คือผมโดนสารวัตรแจ๊ฟ้องในคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณานะครับศาลนัดสืบพยานเดือนตุลานะครับช่วงวันปิยะ นะฮะผมก็ ถ้าไกล่เกลี่ยได้เนี่ยผมก็ อยากจบนะครับแต่ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ผมก็สู้ไปตาม ที่ผมจะสู้ได้นะครับมันก็ออกได้สองอย่างนะฮะ คือหนึ่งศาลก็อาจจะมองว่าผม วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับก็ยก หลานสาวคุณหญิงนะครับอยากให้คุณธนาไปเยี่ยม ยังไงไม่มีตังไปผมไม่มีตังไป คุณอิสระพลังมดไปกับผมไหมครับรถไปโอ้โหนั่งรถทั้งวันเลย ผมอยากไปแต่มันไม่ไหวหรอกนะนั่งรถทั้งวัน ใครไปก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ เพราะว่า นาทีบอก ฟันฐานอยู่ดีอะนะครับทำคอนเทนต์อะไรไปเนี่ย คนดูก็ ใจชื้นขึ้นมา แต่สุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่ศาลนะครับ มีคนบอกยกยกยกทำให้ คุณชยานีสวัสดีครับ <laughs> คุณอิสระ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวต้องดูโอกาสก่อนนะฮะถ้าว่างๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมไปไม่ไปมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ คุณหัวหยองสวัสดีครับ หมีถ้าผมจะไปผมก็ขับรถไปได้นะครับมันก็อยู่ที่จะไปหรือเปล่าเท่านั้นแหละ นะ แต่คงไม่ขับรถหรอกเพราะว่า โหมันใช้เวลา ไปวันหนึ่งกลับวันหนึ่งเลยนะ ถ้าบินไปเนี่ยให้การบอกว่าโอ้มาทางซ้ายหรือมาทางขวาเนี่ย แล้วไปเบิกความในศาลเนี่ยเหมือนกันไหมนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสู้นะครับว่าพยานคนเนี้ย ให้การชั้นตำรวจอย่างหนึ่งแต่ให้การชั้นศาลเนี่ยอีกอย่างหนึ่งในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยซึ่งมันขัดแย้งกันมันไม่ควรที่จะเอามารับฟังเป็นพยานหลักฐานนะครับก็ตัดพยานปากนั้นออกไปได้ นะในการสู้ชั้นอุทธรณ์อันนี้คือข้อดีของการอุทธรณ์ ในคดีอาญานะครับทุกคดีนะไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นคดีชมพู่หรอกนี่เดี๋ยว คนอื่นที่เขาดู FC ฝั่งแม่น้องชมพู่มาดูแล้วจะมาด่าอะไรผมอีกนะครับก็ต้อง พูดกันอย่างนี้นะ คุณใหม่ชลวันขอบคุณนะครับส่งข้อความมาให้นะฮะเดี๋ยวผมค่อยเปิดดูนะ เดี๋ยวค่อยเปิดดูนะครับคุณใหม่ชลวันแป๊บหนึ่ง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ต้องรอดูอะนะครับ รอดูศาลตัดสินคำพิพากษา คุณใหม่ชาละวันส่งมาให้นะครับ ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคดีแหละเดี๋ยวผมค่อยดูนะครับแต่ว่าต้องบอกนะครับว่า ต่อให้ <coughs> ดูอันนี้แล้วเนี่ยศาลเนี่ยนะครับผู้พิพากษาเนี่ยยังเห็นไม่เหมือนกันเลยนะ ผู้พิพากษาในคดี2คน เห็นควรลงโทษ ผู้พิพากษานอกคดี2คนยังเห็นแย้งเลยนะครับคดีนี้ต้องบอก นะ ผมเนี่ยให้ความเห็นตอนแรกเนี่ยผมก็ให้ความเห็นเป็นกลางแต่ผม มองว่าพยานหลักฐานไม่น่าจะเอาผิดได้ ทัวร์ก็มาลงผมนะครับหาว่า ให้ความเห็นเข้าข้าง จริงๆไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องเข้าข้างเลยนะ ลุงพลก็ไม่ได้จ้างผมด้วยนะครับถึงจ้างผมก็ไม่ได้รับนะฮะ มันไม่มีความจำเป็นอะว่าจะต้องไปเข้าข้างใครนะครับมันก็เป็นความเห็นทางกฎหมาย คุณใหม่ชาละวันถามว่าเปิดได้ไหมอะเดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกันนะฮะ มันต้องใช้เวลาอ่านด้วยนะครับ ส่งลิงก์ call center มาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณใหม่ชาละวันนะครับไม่ใช่กดลิงก์ไปปุ๊บนี่โหเงินเกลี้ยงบัญชีนะ ใบที่ตัดสินสลักหลังมีผลไหมครับความเห็นแย้งไหมใช่ไหมหมายถึง ความเห็นแย้ง มีผลสิเพราะว่าความเห็นแย้งเนี่ยมันติดอยู่ในสำนวนเวลาไปศาลอุทธรณ์เนี่ย ผู้พิพากษาเขาก็จะเอามาอ่านกันนะครับ แล้วเขาก็มาลงความเห็นกันอีกทีหนึ่ง ชั้นอุทธรณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะพิจารณาเนี่ยมันก็ละเอียดกว่าชั้นต้นเพราะว่าชั้นต้นผู้พิพากษา2คนเท่านั้นเองที่อยู่ในคดีนะครับ <coughs> ทนายอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายง่ายไปนะคะ ผมจะไปเชื่ออะไรผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องเชื่อใครหรอก